ริน จิตนุยานนท์กราบคารวะอาจารย์ค่ะเราใช้โกฐจุฬาลัมพาคล้ายผักชีลาวแต่ต้นสูงกว่าแทนโกฐ อ่า อ๋อโกฐจุฬานะโกฐจุฬาแทนโกฐจุฬาลัมพาได้ไหมคะเพราะที่บ้านมีหลายต้นขอบคุณค่ะนะมันอ่ามันมีน้ำมันหอมระเหยไหมล่ะถ้ามันมีน้ำมันหอมระเหยมีกลิ่นหอมมันก็ใช้ได้ทั้งนั้นนะเป็นตัวหอมระเหยที่มีผลต่อปอด ต่อหัวใจทั้งนั้นนะดูความสบายนะถ้าใช้แล้วรู้สึกสบายก็ใช้เลยนะใช้อะไรที่รู้สึกสบายนั่นแหละรักษาโรคเรา จริงๆน้ำมันหอมระเหยทุกอย่างนะมันรักษาโรคได้หมดนะถ้าเรารู้สึกสบาย แต่น้ำมันหอมระเหยบางอันเราก็รู้สึกไม่สบายมันไม่รักษาโรคเรานะต่อให้เขาวิจัยว่ามันจะรักษาโรคนั้นโรคนี้ถ้าใช้แล้วไม่สบายมันไม่รักษาหรอก แต่ถ้าเราเขาไม่ได้วิจัยมาเลยว่ามันรักษาโรคนั้นโรคนี้หายแต่เราใช้แล้วรู้สึกสบายนั้นนั่นแหละมันรักษาโรคเราหาย จำมันนี้ไว้เลยนะ ว่า น้ำมันหอมระเหยตัวไหนจะรักษาโรคเราได้คือตัวที่เรารู้สึกสบายนั่นแหละจะรักษาเราได้ ต่อให้มีงานวิจัยหรือไม่มีงานวิจัยว่ารักษาโรคที่เราเป็นก็รักษาโรคที่เราเป็นได้ถ้าเรารู้สึกสบาย ต่อให้มีงานวิจัยว่า รักษาโรคที่เราเป็นได้จะมีหรือไม่มีงานวิจัยก็ตาม ว่ารักษาโรคที่เราเป็นได้แต่ แต่เราใช้แล้วมันไม่สบาย สิ่งนั้นรักษาโรคเราไม่ได้ นะให้รู้อันนี้นะนี่หลักของพระพุทธเจ้าในคิลานสูตรเราต้องใช้ตัวที่รู้สึกสบาย คิลานสูตรคิลานะแปลว่าความเจ็บป่วย สูตรในการรักษาโรครักษาความเจ็บป่วยโดยเฉพาะเลย นะ อย่างนี้เป็นต้นสูตรในการรักษาความเจ็บป่วยโดยเฉพาะเลยคือต้องรู้สึกสบาย ตรงกับหลักการพยาบาลคือให้ผู้ป่วยสุขสบายจึงจะรักษาพยาบาลให้หายโรคได้ดีที่สุดให้แข็งแรงได้ดีที่สุด นะนี่เป็นสัจจะอย่างนี้